เก่งก่อนเกมสวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่การพรีวิวฟุตบอลดัง ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนกับผมจารย์แปงเช่นเคยครับ วันนี้ผมคัดมาให้แล้ว เจ็ด คู่เน้นๆเหมือนเดิมนะครับ โดยจะเป็นยูฟ่าเนชั่นลีกทั้งหมด เจ็ด คู่เลยนะครับ วันนี้จัดมาให้แบบเน้นๆเหมือนเดิม แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์กันยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆทุกท่าน ช่วยกันกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย และก็ถ้าใครนะครับที่อยากเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ อยากได้ตัวทีเด็ดตัวเน้นของจารย์แปงในทุกๆวันเนี่ย ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ แอท เค เค จี แปดแปดแปด ครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ แล้วก็วันนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมพิเศษมามอบให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิม กับการทายสกอร์แจกเสื้อฟุตบอล ในคู่ระหว่างจอร์เจียจะพบกับยูเครนนะครับว่าคู่นี้เนี่ยจะจบลงด้วยผลสกอร์เท่าไหร่ครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยใต้โพสต์นี้ครับ แล้วก็ใครที่ทายถูกนะครับก็อย่าลืมแคปหน้าจอของตัวท่านเองนะครับ แล้วก็แอดเข้าไปที่ แอท เค เค จี แปดแปดแปด เพื่อติดต่อขอรับรางวัลครับ เอาละครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับไปดูด้วยกันเลยดีกว่า โดยคู่แรกวันนี้นะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างจอร์เจียครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติยูเครน โดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดนะครับจอร์เจียชนะ สอง เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป สาม เกม โดยเกมล่าสุดนะครับพ่ายคาบ้านต่อแอลเบเนียไปที่ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของทีมชาติยูเครนนะครับผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเช่นกันนะครับชนะได้ หนึ่ง เกมนะครับเสมอ สอง เกมแล้วก็แพ้ไป สอง เกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็เปิดบ้านเจ้ากับสาธารณรัฐเช็กไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับห้านัดหลังสุดนะครับยูเครนชนะ สาม เกมนะครับแล้วก็เสมอกันไป สอง เกม จอร์เจียไม่เคยเอาชนะทางยูเครนได้เลยนะครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นยูเครนนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะจอร์เจียไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองโดยสภาพทีมในเกมนี้นะครับทีมชาติจอร์เจียจะขาดซาบาโกกลิซิเช่นะครับที่บาดเจ็บแต่ก็นะครับวิลเลียมซายอนเนี่ยได้เรียกทางอเล็กซานเดอร์คาลัสเซ่นะครับเข้ามาติดทีมแทนที่ฟากทีมชาติยูเครนนะครับจะไม่มีผู้รักษาประตูอย่างอันเดรูนินนะครับของเรอัลมาดริดรวมไปถึงปีกตัวเก่งจากจิโรนานะครับวิกเตอร์ซิกาคอฟนะครับที่บาดเจ็บแล้วก็ยังมีอันเดยาโมเลนโกนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่ารวมไปถึงทางโอเล็กซานเดอร์พีคาริโอนอกด้วยครับโดยการจัดทัพวันนี้นะครับทีมชาติจอร์เจียจะมาในแท็กติกนะครับ สาม ห้า สอง แนวรับนะครับจะมีทางจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับในเกมรับนะครับจะมีจอร์จี้กาเวเลเซเนียนะครับกูรัมคาเชียนะครับแล้วก็ลาซานะครับดาวาลี่นะครับแดนกลางสามคนนะครับจะมีจอร์จี้โคโคราชวิลลี่โอต้านะครับไคเตสวิลลี่แล้วก็จอร์จี้ชักเวตัสเซ่นะครับส่วนคู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้เป็นจอร์เจสมิคาตัสเซ่นะครับจับคู่กับวิชาคาวาสเคเลียในการช่วยกันไล่ล่าสกอร์ครับฟากทีมชาติยูเครนนะครับจะมาในแท็กติก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับนายด่านจะใช้เป็นอันโตนาลีทรูบินครับเกมรับ สี่ คนจะมียูคิมโคโนเปลยาอิลาซาบันนี่นะครับมักซิมทาโลเยลอฟแล้วก็มิคาลามักเดเวโกนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรับ หนึ่ง คนนะครับจะเป็นวิลลาเดมี่นะครับบราสโกแล้วก็แดนกลางนะครับคู่มิดฟิลด์จะเป็นนิโคลาชาปาเรโกกับทางเฮอร์ฮิชูดาคอฟนะครับโดยมีทางโอเล็กซี่นะครับฮัสซิยัตกับมิไคโลมูดิตนะครับยืนเป็นปีกทั้งสองฝั่งแล้วก็หน้าเป้านะครับเป็นตัวเก่งจากโรม่าเลยนะครับอาเต็มด็อกบิกลงล่าตะข่ายครับโดยเรทในคู่นี้นะครับจอร์เจียเป็นต่ออยู่ที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ ศู จุดสองห้า ครับก็จอร์เจียเนี่ยที่จริงแล้วพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็เมื่อนัดที่ผ่านมานี่แหละที่เพิ่งพลาดท่าคาบ้านไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งผมมองว่าวันนี้ด้วยความที่จอร์เจียเนี่ยได้เล่นในบ้านเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับในศึกเนชั่นลีกนะครับก่อนที่จะพักเบรกกลับมาอีกทีหนึ่งมีนาเนี่ยวันนี้ยังไงต้องส่งท้ายแฟนให้ดีที่สุดอย่างแน่นอนครับส่วนทาง ยูเครนเนี่ยผลงานก็ยังขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็ตัวหลักเนี่ยขาดไปเยอะเลยนะครับก็อย่างที่พูดไปวันนี้ก็น่าจะมาเล่นในสภาพที่ผมว่ามองว่าอะไรนะรับสภาพมากกว่านะครับแม้ว่าสถิติเนี่ยจะไม่เคยชนะเลยนะครับทางจอร์เจียแต่ผมมองว่าวันนี้มันถึงเวลาแล้วนะครับมันถึงคราวแล้วนะครับที่จอร์เจียเนี่ยจะเก็บใช้ได้นะครับผมว่านี้ผมว่าเชียร์ไปที่ทางจอร์เจียไว้ดีกว่านะครับคู่นี้มีโอกาสที่จะเสมอกันสูงนะครับแต่ผมวัดใจนะผมเชื่อว่าจอร์เจียน่าจะเบียดเอาชนะได้ครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจอร์เจียเล่นในบ้านทีไรเนี่ยสูงทั้งนั้นเลยนะครับผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสนะที่จะยิงกันเยอะเช่นกันนะครับก็อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับส่งท้ายแฟนบอลนะครับวันนี้จัดเต็มแน่นอนครับเชียร์ได้เลยนะครับที่วันนี้ราคาสูง สองจุดสองห้า ครับสรุปนะครับคู่นี้ผมขอไปเชียร์ที่จอร์เจียราคาเสมอนะครับแล้วก็วางสูงไว้ที่ สองจุดสองห้า ครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างตุรกีกับทีมชาติเวลส์นะครับจะลงสนามกันในเวลาเที่ยงคืนตรงโดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับตุรกีเนี่ยชนะได้ สาม เกมครับเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมโดยเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปเอาชนะไอซ์แลนด์มาที่ สอง ประตูต่อ สี่ ครับส่วนทางฝั่งเวลส์นะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดดูดีเลยนะครับชนะ สอง เกมเสมอ สอง เกมแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมเท่านั้นครับโดยเกมที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะทางมอนเตเนโกรไปได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับห้านัดหลังสุดตุรกีชนะ สอง เกม เสมอกัน สอง เกมครับแล้วก็เวลชนะได้ หนึ่ง เกมโดยเกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับที่บ้านของเวลเมื่อเดือนกันยายนเนี่ยเป็นทางทีมเจ้าถิ่นนะครับที่เจ๊ากับตุรกีไปแบบไร้สกอร์ที่ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ครับสภาพทีมในเกมนี้นะครับทีมไก่งวงจะไม่มี สาม แนวรับอย่างเฟอร์ดี้คาร์ดิโอกลูนะครับชักลาสโซยุนชูโคอัลซานคลาบักนะครับแล้วก็อีฟานเวคาซี่รวมไปถึงทางโดกันอารัมดานะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บทั้งหมดครับส่วนทางฝั่งทีมมังกรแดงนะครับก็จะไร้นะครับคีเฟอร์มัวนะครับแรบิทมาโตดอนนะครับนาธานบรอดเฮดวิลเบิร์สนะครับแล้วก็โอเว่นเบคที่เดียนอยู่เช่นกันโดยการจัดทัพวันนี้นะครับทีมชาติตุรกีจะมาในแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง นายด่านจะเป็นอูกูคานชากีนะครับเกมรับวันนี้ปรับเยอะเลยนะครับโดยจะมีทั้งเซกี้เซลิกยืนแบ็กขวานะครับแบ็กซ้ายจะเป็นเมิร์ดมุนเดอร์นะครับแล้วก็คู่มิดออกไปคู่เซนเตอร์นะครับจะเป็นเมริกเดมิรานะครับกับทางอดุลเคริมบาดัชชีครับแดนกลางสองคนนะครับฮาคานชนาโลกูกัปตันทีมนะครับยืนคู่กับออคุนโคชูนะครับแล้วก็เกมรุกวันนี้จะมียูนุสอักกุลนะครับอาดากือแลจากเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็เคริมอันตุโคลกูส่วนหน้าเป้าวันนี้บาริสยูมาร์ลงล่าตะข่ายตามเดิมครับทีมชาติเวลส์นะครับจะมาในแท็กติกเดียวกันเลยที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนายด่านเป็นแดนนี่วอร์ดนะครับในผู้รักษาประตูจากทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้เกมรับจะมีคอนเนอร์โรเบิร์ตนะครับโจรอนดอนนะครับเบนคังโกบันแล้วก็เบนเดวิสครับแดนกลางสามคนนะครับจะมีโจอัลเลนจอร์จชีฮานและก็แฮร์รี่วิลสันส่วนปีกสองฝั่งจะเป็นแบรนเดนจอห์นสันกับทางซอบัสโทมัสครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นมาร์คแฮร์ริสลงล่าตะข่ายครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งตุรกีเจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์ จุดเจ็ดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า ครับ ตุรกีเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆเลยนะครับ ห้า เกมหลังสุดในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะได้ถึง สี่ เกม แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมครับ ส่วนทางเวลเนี่ยสวนทางกันเลยนะครับ นอกบ้าน ห้า เกมหลังสุดชนะได้ หนึ่ง เกมเท่านั้นนะครับ เสมอไป สาม เกม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมครับซึ่งวันนี้กับการที่ต้องมาเจอกับตุรกีเนี่ยที่ฟอร์มกำลังแข็งแกร่งสุดๆนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้รอดยากมากๆนะครับ วันนี้เชียร์ได้เลยนะครับที่ทีมไก่งวงนะครับราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า แบบเน้นๆได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้เนี่ยผมก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะยิงกันเยอะเช่นกันนะครับ แล้วก็จากกระแสณตอนนี้ที่ให้ราคามา สอง ราคาเนี่ยผมก็มองผมก็มองว่านะครับยังไงก็สูงแน่นอนนะครับ วันนี้เชียร์ได้เลยนะครับที่ สองจุดห้า สรุปนะครับคู่ที่สองของเราวันนี้นะครับตุรกีกับเวลนะครับผมขอเชียร์ไปที่ตุรกีนะครับราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็วางสูงไว้ที่ สองจุดห้า ครับคู่ต่อมาคู่ที่สามนะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างมอนเตเนโกรครับจะเปิดบ้านรับการของไอซ์แลนด์คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันของผีเน่ากับโรงผุเลยก็ว่าได้ครับมอนเตเนโกรครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดแพ้รวดทุกเกมนะครับผมโดยเกมที่แล้วนะครับก็บุกไปพ่ายเวลมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งของไอซ์แลนด์นะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดดูดีกว่านิดหน่อยครับชนะ หนึ่ง เกมเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ไป สาม เกมครับโดยนัดล่าสุดนะครับพ่ายคาบ้านต่อตุรกีไปที่ สอง ประตูต่อ สี่ ด้วยกันโดยการเจอกันนะครับทั้งคู่นี้เคยพบกันมาแค่เพียง สอง นัดเท่านั้นนะครับก็เป็นทางฝั่งไอซ์แลนด์ชนะ หนึ่ง เกม แล้วก็มอนเตเนโกรชนะ หนึ่ง เกมนะครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นไอซ์แลนด์ที่ได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็เอาชนะทางมอนเตเนโกรไปได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ครับสภาพทีมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งของเอ่อทีมชาติมอนเตเนโกรเนี่ยจะขาด สาม trio นะครับอย่างมิลูออมาจิตนะครับอิลาจานะครับวูโคติชและก็สโลบาดัสนะครับรูเบซิตที่บาดเจ็บทำให้จะเป็นโอกาสของ สอง มิดฟิลด์นะครับอย่างสเตฟานลอคาร์ดและก็มิลอสเบอร์โนวิชนะครับได้ถูกเรียกมาติดทีมชาติแทนส่วนทางฝั่งของไอซ์แลนด์นะครับจะขาดตัวเจ็บเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมิคาเอลแอนเดอร์สันลินเนอร์เฟเยอร์คาสันนะครับโคเบนฟินสันและก็แดเนียลเกทาลาสันนะครับโดยการจัดทัพวันนี้นะครับทีมชาติมอนเตเนโกรจะมาในแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง ในด่านจะเป็นมิลัสนะครับมิยาโตวิชลงเฝ้าเสาเกมรับ สี่ คนจะมีอดัมมารุสิตนะครับอีกอร์วูยาสิตนิโคลัสชิปซิตนะครับแล้วก็ริตโต้นะครับราดูโนวิชส่วนคู่มิดฟิลด์นะครับจะเป็นมาโกบาคิชนะครับลงเล่นร่วมกับทางมาโกยาโควิชแล้วก็เกมรุกวันนี้นะครับจะมีริตตันคามาสสเตฟานโยเวติชนะครับนิโคลาเกริสโตวิชแล้วก็หน้าเป้านะครับสเตฟานมูโกชานะครับลงลาดตะข่ายขณะฝั่งทีมชาติไอซ์แลนด์นะครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง แนวรับนะครับจะมีอารอนกุนาสันกับสเตวิรีนะครับอิกาสันลงเป็นคู่เซนเตอร์แดนกลางนะครับจะมีโยฮันคุดมุนสันนะครับกับอาร์เนอร์เตรัสตาสันนะครับลงเป็นคู่มิดฟิลด์แล้วก็ปีกสองฝั่งจะเป็นจอห์นออไกสันนะครับแล้วก็มิคาเอลเออร์ลิสันคู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้เป็นออรี่นะครับออกาสันแล้วก็อังรีกุดยอนเซนในการช่วยกันไล่ล่าสกอร์ครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นมอนเตเนโกรนะครับที่เป็นต่ออยู่ที่ราคาเสมอ แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับจะอยู่ที่ สอง จุดสองห้า ครับก็ต้องบอกอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อสักครู่ว่าเป็นผีเน่ากับโรงผุมาเจอกันคู่นี้เนี่ยผมว่ายังไงก็มีโอกาสออกที่เสมอค่อนข้างเยอะเลยนะครับแม้ว่าชื่อชั้นของนักเตะเนี่ยมอนเตเนโกรจะดูดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าไอซ์แลนด์เองเนี่ยก็เป็นทีมที่แพ้ค่อนข้างยากนะถ้าเกิดเจอกับทีมที่ไม่ได้ที่ระดับเหนือกว่าเขาสักเท่าไหร่นะครับผมเลยเชื่อว่าวันนี้น่าจะสนุกนะครับแล้วก็เกมรูปเกมน่าจะสูสีน่าดูนะครับผมเชื่อว่าวันนี้โอกาสเสมอมีสูงแต่ถ้าให้ต้องเลือกฝั่งนะครับผมเชียร์ไปที่ไอซ์แลนด์ดีกว่าผมมองว่ายังไงวันนี้ทีมเยือนจะไม่แพ้กลับไปแน่นอนนะครับวันนี้ผมขออยู่รองที่ไอซ์แลนด์ราคาเสมอนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้ด้วยความที่ผลงานไม่ดีทั้งคู่นะครับแล้วก็เสียประตูเยอะทั้งคู่ด้วยน่าจะมาเล่นกันแบบระมัดระวังตัวนะครับก็คงไม่น่าจะเปิดเกมลุยเปิดเกมแรกกันตั้งแต่ต้นหรอกครับผมว่าโอกาสลงต่ำมีสูงนะครับคู่นี้ผมขอวางที่ต่ำไว้ดีกว่านะครับที่ สองจุดสองห้า นะครับสรุปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมขอเชียร์ไปที่ไอซ์แลนด์นะครับราคาเสมอที่ศูนย์นะครับแล้วก็ต่ำไว้ที่ สองจุดสองห้า ครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างเยอรมันครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอสเนียโดยผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเยอรมันชนะสามเกมนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผิดกับทางฝั่งบอสเนียนะครับที่ห้าเกมหลังสุดยังค้นหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแพ้ไปสี่เกมนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมโดยเกมล่าสุดนะครับก็พ่ายคาบ้านต่อฮังการีไปที่ศูนย์ประตูต่อสองด้วยกันโดยการสถิติการเจอกันนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแค่เพียงสามนัดเท่านั้นนะครับเป็นเยอรมันนะครับที่ไม่เคยแพ้เลยนะครับชนะสองเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยเกมล่าสุดที่พบกันมานะครับก็เป็นเยอรมันที่บุกไปเอาชนะบอสเนียมาได้สองประตูต่อหนึ่งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับความพร้อมเกมนี้นะครับทีมอินซีเล็กจะช่วยใช้งานเดนิสอุนดาฟนะครับแองเจโลสติลเลอร์ฟอร์เรนเวียกนะครับแล้วก็นิโก้ชลอตเบกที่บาดเจ็บทั้งหมดแล้วก็ถอนตัวไปแล้วนะครับส่วนทางฝั่งบอสเนียนะครับจะขาดแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับก็คือนิโคลาคาติชนะครับที่ติดโทษแบนส่วนการจัดทัพวันนี้นะครับทีมอินซีเล็กนะครับของกุนซือยูเลียนนาเกลมันจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูนะครับจะใช้เป็นโอลิเวอร์เบลมันลงเฝ้าเสาเกมรับจะมีโยชัวคิมมิดนะครับโจนาธานทาอันโตนิโอรูดิเกอร์แล้วก็แม็กซิมิเลียนมิเชลสตัดนะครับคู่มิดฟิลด์วันนี้จะใช้เป็นโรเบิร์ตอังกฤษกับทางปาสกาลกอสแล้วก็เกมรุกจะมีแช็คนาบี้นะครับจามามูเซล่าและก็รีลอยซาเน่ครับทำเกม support ไคฮาแวตหน้าเป้าในการไล่ล่าสกอร์วันนี้ครับส่วนทางฝั่งทีมชาติบอสเนียนะครับจะมาในแท็กติก สาม ห้า สอง นายด่านนะครับจะเป็นนิคลาสวาซิลนะครับเกมรับจะมีนิคาร์มูคาคิชนะครับเออร์มินบิชาซิตและก็อาร์เดียนเรออนบิลาซิตแดนกลางสามประสานนะครับจะมีเบนจามินตาฮิโรวิชนะครับฮาริสไฮดาริโนวิชและก็เดนิสอุซาบาซิตครับส่วนคู่หน้าวันนี้นะครับเออร์เมดินเดมิโรวิชนะครับจะจับคู่กับเอดินเชงโกศูนย์หน้าตัวเก่าในการช่วยกันจบสกอร์ครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นฝั่งทีมชาติเยอรมันนะครับที่เป็นต่ออยู่ถึงราคา สองจุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เยอรมันเหนือกว่าทุกอย่างครับแล้วก็ถือว่าค่อนข้าง full team ด้วยซ้ำนะครับส่วนทางฝั่งบอสเนียนะครับก็คงมาสู้เต็มที่นะครับแต่ด้วยเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ความมาตรฐานที่มันห่างกันนะครับผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่น่าจะสู้กันได้ด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยเยอรมันจะได้เล่นในบ้านเป็นเกมสุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปเจอกันทีนึงเนี่ยต้องมีนาคมเลยนะครับเชื่อว่าวันนี้ส่งท้ายแบบจัดหนักแน่นอนนะครับวันนี้เชียร์ได้เลยนะครับที่อินซีเล็กเยอรมันราคา สองจุดห้า ครับและก็ถ้าต่อเยอะขนาดนี้นะครับยังไงก็ต้องไปสูงแน่นอนครับเชียร์สูงได้เลยนะครับที่ราคา สามจุดเจ็ดห้า ครับสรุปอีกทีนึงนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่เยอรมันนะครับอินซีเล็กราคาต่อ สองจุดห้า นะครับแล้วก็วางสูงไว้ที่ สามจุดเจ็ดห้า ครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันอีกคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างเนเธอร์แลนด์ครับจะเปิดรังโจฮันคราฟอารีนารับกาเมลฮังการีครับโดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดนะครับเนเธอร์แลนด์ชนะได้หนึ่งเกมเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมโดยเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปพ่ายเยอรมันมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งฮังการีนะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะสองเกมเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมโดยเกมที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านนะครับเอาชนะบอสเนียไปที่สองประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเนเธอร์แลนด์ข่มมิดเลยนะครับชนะได้สี่เกมนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยเกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับก็บุกไปเจ้ากับฮังการีที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับความพร้อมในเกมนี้นะครับทีมกังหันสีส้มจะไม่มีซาฟี่ซีมอนนะครับมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนาธานอาเก้รุชาเรลเกทวิดาและก็เอียนมัสเซนนะครับที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดแต่ก็จะได้เวียเรียนทิมเบอร์นะครับแนวรับจากอาร์เซนอลเนี่ยฟิตกลับมาร่วมทีมครับฝั่งทีมแม็กย่านะครับก็จะไร้นะครับอันติลาฟิโอล่านะครับที่ติดโทษแบนเพียงคนเดียวเท่านั้นนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมครับการจัดทัพวันนี้นะครับเนเธอร์แลนด์จะมาในแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง นายด่านนะครับจะเป็นวาร์ตแบนบรุกเกนนะครับผู้รักษาประตูจากไบรตันเนี่ยลงเฝ้าเสาเกมรับจะมีเดเซลดัมฟี่นะครับเซฟานเดอร์ฟรายเวอร์จิลฟันไดกัปตันทีมแล้วก็จอเรลฮาโตแดนกลางสองคนนะครับเฟรงกี้เดยองจับคู่กับไรอันกาเฟนแบกแล้วก็เกมรุกวันนี้จะมีดอยเยมาเล่นนะครับทิจานี่ไรเดอร์โคดี้กักโปแล้วก็วาลเวคฮอตช่วยกันไล่ล่าประตูครับส่วนทางฝั่งทีมฮังการีนะครับจะมาในแท็กติก สาม สี่ สอง หนึ่ง เกมรับจะมีมาตันดาไดนะครับวิลเลียนออบานและก็เอเดรบอตกาส่วนแดนกลางสี่คนนะครับจะมีเบเดกุสโบลาทามัสนิกิเชอร์นะครับอันดราสเชฟเฟอร์แล้วก็มิลอสเคอร์เคสส่วนเกมรุกวันนี้นะครับจะใช้เป็นโรนันซาลายนะครับจับคู่กับโดมินิกสวัตไลยืนเป็นหน้าต่ำแล้วก็หน้าเป้านะครับบานาบัสวาก้าเนี่ยลงล่าตะข่ายครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่สามเม็ดครับคือเนเธอร์แลนด์ต่อเยอะเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับว่าฮังการีเนี่ยแม้ว่าจะฟอร์มดีก็จริงแต่ว่าเวลาออกมาเล่นเกมเยือนเนี่ยผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วยิ่งมาเจอกับทีมใหญ่แบบนี้ผมมองว่ายังไงก็ไม่น่ารอดครับแล้วก็สถิตินะครับในการมาเยือนที่ฮอลแลนด์ของฮังการีเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีด้วยนะครับสี่เกมหลังสุดแพ้รวดทั้งหมดนะครับด้วยสกอร์แปด หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง โอ้โหผมก็เลยมองว่าวันนี้โอกาสยากมากๆเลยนะที่ฮังการีจะรอดกลับไปแบบสวยงามนะครับวันนี้เชียร์ได้เลยนะครับที่ทัพกังหันสีส้มเนเธอร์แลนด์นะครับที่ราคา หนึ่ง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับต่อขนาดนี้แล้วผมก็ต้องไปให้ไปสูงอย่างแน่นอนที่สามเม็ดครับสรุปนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไว้ที่เนเธอร์แลนด์ราคา หนึ่งจุดห้า แล้วก็วางสูงไว้ที่สามเม็ดครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างสวีเดนครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโลวาเกียโดยผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับสวีเดนชนะได้สามเกมครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมโดยเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปเอาชนะเอสโตเนียมาได้ที่สามประตูต่อศูนย์ด้วยกันส่วนทางฝั่งของทีมชาติสโลวาเกียนะครับผลงานก็โอเคเลยนะห้าเกมหลังสุดชนะสามเกมครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมโดยเกมที่แล้วนะครับก็บุกไปเอาชนะอาเซอร์ไบจานมาที่สามประตูต่อหนึ่งด้วยกันครับสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับทางสวีเดนทำได้ดีกว่านะครับชนะได้สองเกมนะครับแล้วก็เสมอกันไปสามเกมโดยเกมล่าสุดนะครับเจ๊ากันไปที่สองประตูต่อสองเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยความพร้อมล่าสุดนะครับทัพไวกิ้งจะไม่มีแอนโทนีเอลังกานะครับที่ปฏิเสธมารับใช้ทีมชาติหนนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีฮิวโก้ลาสันนะครับเอมิลคราฟและก็ฮิวโก้โบลิตนะครับที่บาดเจ็บทั้งหมดขณะที่ทีมชาติสโลวาเกียนะครับมีข่าวดีเมื่อจะได้สองตัวเก่งนะครับอย่างอีวานชรักกับทางสนิสลาฟโลบอตกาเนี่ยกองกลางจากนาโปลีฟิตกลับมานะครับแต่ก็จะขาดนะครับลูคัสฮาราซิตนะครับกับทางจูรัสกุตกาที่บาดเจ็บครับโดยการจัดทัพวันนี้นะครับทีมชาติสวีเดนจะมาในแท็กติก สาม สี่ หนึ่ง สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นวิกเตอร์โยฮันสันนะครับรับหน้าที่เกมรับนะครับจะมีวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับอีซักเฮียนและก็กาเบรียลกุดมุนสันแดนกลางสี่คนนะครับจะมีนิคลาสเอลิสันนะครับเจสเปอร์คลาสตอมแอสตันซาเลสโตสนะครับเคนเซมาและก็เดยันคูลูเชฟสกี้คู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้เป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับจับคู่กับกองหน้าตัวเก่งอย่างวิกเตอร์โยเคเรสครับส่วนทางสโลวาเกียนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เกมรับนะครับจะมีทางปีเตอร์เปการิตนะครับมิลานสกินเนียกัปตันทีมอดัมโอเบิร์กแล้วก็เดวิดฮันโคแดนกลางสามประสานนะครับจะมีอองเดรสดูด้านะครับสนิสลาฟโลบอสกาและก็ลาสโลเบนเนสส่วนแดนหน้านะครับจะมีดาบิดสเตเลตนะครับลงเป็นหน้าเป้าขนาบข้างด้วยโทมัสชุสลอฟกับทางอีวานชรักครับ โดยเรนในคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งของสวีเดนที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า และก็ราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับจะอยู่ที่ราคา สองจุดเจ็ดห้า ครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้สวีเดนเป็นต่ออยู่เยอะด้วยนะครับแล้วก็ผลงานตอนนี้เนี่ยกำลังถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเฉพาะฟอร์มในบ้านเนี่ยในห้านัดหลังสุดนะครับชนะได้สี่เกมนะครับพลาดท่าแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนทางสโลวาเกียนะครับก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามเกมนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับสำหรับการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้ค่อนข้างสูสีนะแต่ว่าถ้าถามว่าทีมไหนจะชนะกันเนี่ยผมยังเชื่อว่าเป็นสวีเดนนะที่เล่นในบ้านน่าจะเบียดได้นะครับแล้วก็สถิติการมาเยือนของสโลวาเกียสามเกมหลังเนี่ยไม่ชนะสวีเดนกลับไปเลยนะครับแพ้ทั้งรวดทั้งสามเกมด้วยด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นะครับผมก็เชื่อว่าวันนี้รอดยากครับวันนี้วัดใจที่สวีเดนดีกว่านะครับหนึ่งลูกน่าจะเฉือนได้นะครับที่ราคา ศูนย์ จุดเจ็ดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับที่ สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยผมว่ายังหวั่นๆอยู่นิดนึงนะแต่ก็ไม่กล้าสวนต่ำอยู่ดีคู่นี้ผมว่าไปที่ สองจุดเจ็ดห้า ไว้ดีกว่านะครับ safe safe ไปนะครับสรุปนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่ทัพไวกิ้งสวีเดนนะครับราคาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และก็วางสูงไว้ที่ สองจุดห้า ครับและคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเราไปปิดท้ายกันที่คู่ระหว่างแอลเบเนียครับจะเปิดบ้านรับการมาอย่างสาธารณรัฐเช็กโดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับแอลเบเนียชนะได้ สอง เกม แล้วก็แพ้ไป สาม เกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะจอร์เจียมาได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของสาธารณรัฐเช็กนะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เกม เสมอ หนึ่ง เกม แล้วก็แพ้ไป สอง เกมครับโดยเกมที่แล้วนะครับก็บุกไปเจ๊ากับทางยูเครนมาที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับสถิติการเจอกันนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแค่เพียง สี่ ครั้งเท่านั้นนะครับเป็นเช็คชนะได้ สอง ครั้งนะครับอัลเบเนียชนะได้ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งครับโดยเกมล่าสุดที่พบกันมานะครับก็เป็นเช็คนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะทางอัลเบเนียไปได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับโดยสภาพทีมล่าสุดนะครับทีมชาติอัลเบเนียจะไม่มีเรมานาดนะครับเออร์เนสมุสซี่มาลาสคุมบาล่าและก็ตัวเก่งอย่างเบรักจิมซิตี้นะครับที่บาดเจ็บแต่ในรายนะครับอาร์มันโดโบรัญญาเนี่ยยังไม่ฟิตเหมือนกันครับส่วนทางฝั่งสาธารณรัฐเช็กนะครับจะขาดศูนย์หน้าตัวสำคัญจากเลเวอร์คูเซ่นนะครับอย่างปาติกชิกที่เลี่ยงอยู่นะครับนอกนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมโดยการจัดทัพวันนี้นะครับแอลเบเนียจะมาในแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับนะครับจะมีไอซัสไฮซาดนะครับอาเดรียนอิชมาจีนะครับอาริสอาเจติดและก็มาริโอมิตาสคู่มิดฟิลด์จะเป็นคริสเตียนอัสลานีนะครับกับอิลเบอร์รามานีนะครับแล้วก็เกมรุกวันนี้จะมีชาซิสอาซานีเดนิมบาจามีนะครับอาโบโฮซานะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้จะเป็นอีดิกทูซี่ครับลงล่าตะข่ายส่วนทางฝั่งของสาธารณรัฐเช็กนะครับจะมาในแท็กติก สี่ สอง สาม หนึ่ง ในด่านจะเป็นมาติดโควานนะครับแนวรับจะมีวลาดิเมียร์คูฟาวนะครับวาคัสเมเจกานะครับโทมัสโฮเลสและก็ยันโบริตส่วนคู่มิดฟิลด์วันนี้จะใช้เป็นโทมัสซูเซกนะครับจับคู่กับทางลูคัสเชิร์ฟแล้วก็เกมรุกนะครับจะมีวาคลาฟเชอร์นี่พาเวลซุตและก็ลูคัสโพเวตนะครับส่วนหน้าเป้านะครับโทมัสชอรี่ลงลาดตะข่ายครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งสาธารณรัฐเช็กนะครับที่บุกมาต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดสองห้า ครับคือคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่จะออกหน้าไหนก็ได้ครับเพราะว่าฝีมือตรงๆแล้วก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับแต่อัลเบเนียนะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างดุดันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งท้ายแฟนบอลเหมือนกันนะครับผมก็เลยเชื่อว่าวันนี้น่าจะไม่แพ้ในบ้านนะครับผมฟันธงได้เลยนะครับวันนี้ไปเชียร์ที่ทางแอลเบเนียได้นะครับที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเวลาเจอกันทีไรเนี่ยยิงกันไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมก็แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาช่วงหลังๆเนี่ยอัลเบเนียก็ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ด้วยนะครับส่วนทางเช็คเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ได้สูงมากเหมือนกันนะครับส่วนมากที่สูงเนี่ยก็เพราะโดนยิงนะครับยิงเองเนี่ยยังไงก็ไม่เกินสองประตูเหมือนกันทั้งสองทีมนะครับผมเลยว่าคู่นี้เนี่ยวางไว้ต่ำดีกว่านะครับแล้วก็จากกระแสณตอนนี้ที่ สองจุดสองห้า แล้วก็ สองจุดห้า เนี่ยมันไหลไปทางให้แบบไปต่ำมากๆเลยนะครับยังไงวันนี้ผมขอวางที่ต่ำไว้นะครับที่ สองจุดสองห้า ครับสรุปนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่ทางเจ้าถิ่นแอลเบเนียนะครับราคา ศูนย์จุด จุดสองห้า แล้วก็วางต่ำไว้ที่ สองจุดสองห้า ครับและนี่ครับก็คือบทสรุปทั้งหมดของทั้ง เจ็ด คู่ทีเด็ดอาจารย์แปงวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงกันให้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรกันบ้างโดยคู่แรกนะครับเป็นจอร์เจียกับยูเครนนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่จอร์เจียราคาเสมอนะครับแล้วก็วางสูงไว้ที่ สองจุดสองห้า คู่ต่อมานะครับตุรกีกับเวลส์นะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นตุรกีนะครับราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็วางสูงไว้ที่ สองจุดห้า คู่ที่สามนะครับมอนเตเนโกรกับไอซ์แลนด์นะครับคู่นี้ผมขอไปที่ทีมเยือนไอซ์แลนด์ราคาศูนย์นะครับเสมอนะครับแล้วก็วางต่ำไว้ที่ สองจุดสองห้า คู่ที่ห้านะครับขออภัยคู่ที่สี่นะครับเยอรมันกับบอสเนียนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่เยอรมันแบบเน้นๆเลยนะครับที่ราคา สองจุดห้า แล้วก็วางสูงไว้ที่ สามจุดห้า ครับคู่ที่ห้านะครับเนเธอร์แลนด์กับฮังการีนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่เนเธอร์แลนด์เจ้าถิ่นนะครับราคา หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็วางสูงไว้ที่ สาม ลูกครับคู่ที่หกนะครับสวีเดนกับสโลวาเกียคู่นี้ผมขอวัดใจเชียร์ที่สวีเดนนะครับเล่นในบ้านน่าจะเอาชนะได้นะครับเชียร์ไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็วางสูงไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับส่วนคู่สุดท้ายเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับเชียร์ไปที่แอลเบเนียเลยนะครับราคา ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็วางต่ำไว้ที่ สองจุดห้า ครับก็หวังว่านะครับจะถูกใจเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนได้ไม่ว่ากันครับแล้วก็ถ้าเกิดถ้าใครนะครับอยากได้ตัวเน้นนะครับตัว วี ไอ พี ของอาจารย์แปงประจำวันเนี่ยก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค จี แปดแปดแปด ครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่ครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ